วันนี้กำลังจะใช้โค้ชญี่ปุ่น อะไรคือเหตุผลที่เลือกใช้มาโกโตะเทกุระโมริ ที่ถือว่าเป็น big name คนหนึ่ง
คือผมมองว่า มันน่าจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วใช่ไหมเราลอง โค้ชมาหมดแล้ว ผมว่าได้โค้ชเตี้ยในโค้ชเมืองไทย
อืม
โค้ชเตี้ยสะสมเนี่ยอยู่กับเรามาประมาณ 3-4 ปี เราก็เรียนรู้ทุกอย่างแล้วใช่ไหมแล้วก็โค้ชเตี้ยเองเขาก็โอเคเมื่อเขาไป
ครับ
เราก็ต้อง ทำการบ้านแล้วเอาโค้ชใครดีหาโค้ชนอกดีกว่า
อืม
ลองดูซิว่าเป็นยังไง
ครับ
ก็เลยคุยกับโค้ชเฮงอะไรเงี้ยก็เป็นที่มาว่า ตกลงกับหาเทกุดีกว่าก็เลยลองดู
ฟุตบอลชลบุรีจะเปลี่ยนไปขนาดไหนในมือของเทกุ
ไม่ทราบ
อืม
ไม่รู้เรื่อง
ความคาดหวังอะจินตนาการอะ
คือผมมองว่าวินัยก่อน
อ่า
วินัยการฝึกซ้อม
อืม อืม
และรูปแบบการเล่น คือมันต้องมา
ฮะ
คือก่อนที่จะ เราจะเลือกเทกุเอาคุยโค้ชเฮงแล้วเสร็จแล้วเราก็ต้องสอบถาม กับคนที่เคยร่วมงานเทกุว่าเขานิสัยยังไงเป็นยังไงทุกคนก็ตอบว่าคือวินัยดี
อืม
ซ้อมดี
ครับ
โอเคจบ
อืม
แล้วก็โอเคละก็เลยคุยเทกุแต่พอมาถึงชลบุรีแล้วอะเราก็ยังไม่รู้เพราะว่าวันที่20เขาถึงมาซ้อม
อืม
ที่คุยกันนี้มัน
ครับ
เขายังไม่ออกมา
ครับ
ครับเพียงแต่ว่าเขาให้สตาฟเขามาจัดการเรื่องแรงก่อน
อืมอืม
ฉะนั้น ถ้าเรามั่นใจในเรื่องวินัยตามที่เราเห็นและฟังมาจาก
ข้อมูล ครับ
แล้วเราก็รู้ว่ารูปแบบเขาพอมี ผมว่ามันก็สู่การ ไปแสดงและแสดงฝีมือและในการเล่น
อืม ฮะ
ฉะนั้น เวลาแข่งจริงๆ ผลของมันชนะแพ้เสมอเราก็ไม่รู้
อืม
แต่ถ้ามันมีรูปแบบ
ครับ
เด็กมีวินัยเด็กมีแรงมันก็เป็นมีเป้าหมายแล้วว่ามันจะดีขึ้นในอนาคตได้
อืม ครับชลบุรีเป็นทีมหนึ่งที่ให้โอกาสโค้ชยาวนานมากแล้วไม่ได้แบบว่าใจเร็วใจร้อนแพ้ปลด เทกุจะมีเวลาทำงานระยะยาวขนาดไหนฮะ
คือเบื้องต้นเซ็นไว้2 ปี
ฮะ
ใช่ไหมมันก็อยู่ที่ตัวเขาแหละเขามีความสุขไหมในการทำใช่ไหม
อืม
เราก็ต้องให้โอกาสกัน
อืม